เจด ก้มหน้ามองใบหน้าที่งดงามของลาวัลย์ยิ้มอ่อนโยนก่อนจะเอ่ยกระไรขึ้นมาดูเหมือนแขกจะมาครบกันหมดแล้วนะลาวัลย์ฉันคิดว่าเราไปหาที่นั่งกันก่อนดีไหมยืนอยู่อย่างนี้นานๆลาวัลย์ของฉันคงเมื่อยแย่ ลาวัลย์เงยหน้าอันสะสวยขึ้นทอดสายตาจ้องมองเจดด้วยแววตาขี้เล่นซ่อนแววเจ้าชู้ก่อนจะพูดกับเขาขึ้นด้วยเสียงที่แสนหวานระรื่นอย่างยั่วเย้าไม่เมื่อยหรอกค่ะคุณเจดลาวัลย์อยากยืนเคียงคู่เคียงข้างกับคุณเจดไปอย่างนี้ให้นานๆค่ะ สิ้นคำหวานจากลาวัลย์เจดจึงยิ้มหวานดวงตาคู่คมกริบมีแววหวานเป็นประกายวาววับจ้องมองร่างงามระหงของหญิงสาว ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าไม่เอาหน้าลาวัลย์ฉันรู้นะว่าลาวัลย์เองก็เมื่อยอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังอดที่จะเย้าหยอกฉันไม่ได้อะเจดพูดอย่างคนอารมณ์ดีก่อนที่จะดึงร่างงามระหงระทวยอ่อนของลาวัลย์เข้ามาอิงแอบกับอกของเขาด้วยอารมณ์รักใคร่ปานจะกลืนกินแม้คุณเจดก็ช่างรู้ทันลาวัลย์ไปซะทุกเรื่องเลยนะคะหล่อนทอดเสียงหวานชำเลืองหางตาดูเขานิดๆด้วยแววตาหวานซึ้งวันนี้ลาวัลย์ของฉันสวยจังเลยยิ่งได้สวมชุดราตรีสีขาวอย่างนี้ยิ่งสวย สวยจนฉันแทบจะอดใจไว้ไม่อยู่ เจดพูดยิ้มดวงตาคู่คมกริบเป็นประกายวาววับและลาวัลย์ก็เสแสร้งเอียงอาย ตามแบบฉบับของหล่อนเองยิ้มพลายพึงพอใจกับคำชมนั้นแต่ที่จริงแล้วไม่ว่าลาวัลย์ของฉันจะสวมชุดไหนๆก็สวยหมดทุกชุดละจ้ะต่อจะให้นุ่งผ้าถุงขาดๆเก่าๆแทนชุดราตรีนี่และมายืนรอรับแขกกับฉันอย่างนี้ลาวัลย์ของฉันก็ยังดูสวยเสมอจ้ะและใบหน้าที่ยิ้มแย้มของลาวัลย์ก็ต้องมีอันหุบลงฉับพลันเมื่อได้ยินประโยคท้ายของเขาลาวัลย์กรีดเสียงแหลมปรี๊ดพร้อมกับใช้กำปั้นทุบลงที่อกของเจด เสียหลายอักเจดทำทีปกป้องตัวเองเป็นพลวันส่งเสียงหัวเราะกลั้วไปด้วยกับการนึกสนุกที่ยั่วลาวัลย์เช่นนั้นไม่ละค่ะลาวัลย์จะไม่อยู่กับคุณเจดละพูดจบลาวัลย์ก็เดินกระแทกส้นเท้าไปยังโต๊ะด้วยอาการที่ยังคงแสนงอนอยู่เช่นนั้นและเจดเองก็ต้องเดินอมยิ้มตามหลังเจ้าสาวแสนสวยของเขามายังโต๊ะด้วยอีกคนเช้าของวันใหม่ท้องฟ้าเพิ่งจะสว่างเรื่อๆขึ้นด้วยแสงสีกุหลาบสด สีที่แตกต่างกันไปมีทั้งดอกสีแดงสีเหลืองสีส้มสีขาวและสีม่วงที่ลาวัลย์เคยเปรยว่าชอบเป็นนักเป็นหนานกกางเขนตัวน้อยๆสองตัวเพิ่งจะโผบินออกมาจากรังของมันก็คงจะออกหาอาหารตามวิสัยของนกส่งเสียงเจ้ยแจ้วอยู่บนกิ่งจำปีต้นใหญ่ๆใกล้กับหน้าต่างห้องนอนของเจดและลาวัลย์พอดี ลาวัลย์ค่อยๆปลือดวงตาขึ้นช้าๆพยุงกายให้นั่งและพิงหลังกับหมอนหัวนอนเตียงที่หล่อนเพิ่งหยิบขึ้นมาวางไว้ด้วยมือของหล่อนเองเมื่อครู่นี้สายตามองกวาดไปทั่วบริเวณห้องนอนและไปพบเบื้องบนเพดานมุ้งรูปกลมสีชมพูอ่อนๆมุ้งที่จีบเป็นเกล็ดเล็กๆห้อยลงมาเป็นผ้าบุหงาสีเดียวกันในความบางใสของมุ้งทำให้หล่อนแลเห็นระบายลูกไม้แผ่นใหญ่ที่จีบฟูอยู่โดยรอบๆของเพดานด้านนอกได้ถนัดตา ความเคยชินกับมุ้งสีขาวธรรมดาธรรมดาทำให้ลาวัลย์ต้องเผลอหลุดอุทานความในใจออกมา เอ๊ะ มุ้งสวยจังเลย ทว่าเป็นเพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น โสตประสาทของลาวัลย์ก็กระวัดไปถึงเหตุการณ์จากเมื่อคืน ร่างของใครคนหนึ่งที่นอนกอดร่างบางของหล่อนไว้ จนแนบอิงกับอกของเขาตลอดทั้งคืน ช่างอบอุ่น ล้ำลึกยากต่อการบรรยาย เป็นความตื่นเต้นระคนกับความชื่นบาน ที่ได้เป็นเจ้าของตัวเจตโดยสมบูรณ์ ทั้งนิตินัยและพฤตินัย หล่อนจะไม่วิตกใดๆอีกต่อไปแล้ว เหตุการณ์จะดำเนินไปเหมือนกับความฝันของหล่อนในทุกประการ ฝันที่ปรารถนาจะมีบ้านใหญ่โตราวกับคฤหาสน์ และมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล ทั้งยังได้ครอบครองเจ้าของทรัพย์สมบัติมหาศาลอย่างเจตที่ทั้งหล่อรวยและมีการศึกษาสูงถึงปริญญาโทจากต่างประเทศ ถือว่าเป็นวาสนาอันใหญ่หลวงสำหรับผู้หญิงที่มีแต่ตัวซ้ำความรู้ก็เพียงแค่ป หก อย่างหล่อน หวนคิดไปถึงความฝัน ความหวาน แห่งความสุขที่ฉายอยู่บนใบหน้างามและแววตาคู่สวยของหล่อน อยู่แค่แวบเดียว ครั้นเมื่อหวนให้ไปถึงบุรุษที่หล่อนกำลังเพ้อฝันอยู่นั้น สีหน้าแห่งความสุขและแววตาอันเปี่ยมไปด้วยความฝันที่แสนสุขแสนหวานก็จางหายไป เจดก็หายตัวไปไหนแต่เช้าและเขาได้ยอมปล่อยให้หล่อนต้องนอนอยู่บนเตียงแต่เพียงลำพังเมื่อไหร่กัน หล่อนเหลียวมองไปรอบๆบริเวณห้องนอนก็ไม่พบร่างของเขา เจดยังคงเป็นเจดคนเดิม คือนอนดึกและตื่นแต่เช้าตรู่ ก็คงจะลงไปเดินเล่นในสวนดอกไม้ มั่นใจเยี่ยงนี้แล้วหล่อนจะมัวอ้อยอิ่งอยู่แต่ภายในห้องนอนได้อย่างไร ต้องรีบลุกขึ้นจากเตียงนอนรีบอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดสดใสและสวยเสมอในสายตาของเจดเพื่อจะให้สมกับตำแหน่งคุณผู้หญิงของบ้านอีกด้วย เจดยังคงยืนทอดอารมณ์อยู่ในสวนดอกไม้จริง ดังความคิดของลาวัลย์เขายืนหันหลังให้กับหล่อนด้วย ยังไม่รู้ตัวว่าบัดนี้ ภรรยาสาวแสนสวยของเขากำลังเดินกรีดกรายตรงมายังเขา คุณเจดขาแหมหนีลาวัลย์มาอยู่ที่นี่เองนะคะลาวัลย์ทอดเสียงอ่อนเสียงหวาน ยิ้มหวานฉ่ำใบหน้าระรื่น เจดจึงหันขวับมาทางร่างงามของหล่อน ฉันหนีลาวัลย์ที่ไหนกันจ๊ะ ฉันก็แค่อยากลงมาเก็บดอกกุหลาบด้วยมือของฉันเองไปฝากลาวัลย์หรอกจ้ะ เจดพูดยิ้มยิ้ม มองดูหล่อนด้วยแววตาแสนรักกึ่งขบขัน อ๋อ จะมาเด็ดดอกกุหลาบให้ลาวัลย์แล้วไหนอะคะ ดอกกุหลาบของคุณเจดอะ ลาวัลย์ยังไม่เห็นสักดอกเลยอะค่ะ หล่อนพูดท่าทีแสนงอนนิดๆเพราะเขาแอบหนีหล่อนลงมาเดินเล่นเพียงลำพัง แต่ส่วนลึกๆของจิตใจแล้วก็อดจะภูมิใจเสียไม่ได้ จนที่สุดริมฝีปากอิ่มงอนงามก็เผยยิ้มน้อยๆอย่างน่าเอ็นดู ฉันก็กำลังจะเด็ดดอกกุหลาบอยู่นี่ไง สิ้นคำเจดก็ก้มหน้าก้มตา ใช้กรรไกรที่เตรียมมาก่อนหน้าแล้ว ตัดไปที่ก้านดอกกุหลาบดอกหนึ่ง ให้ภรรยาแสนรักของเขา ดอกหนึ่งสีชมพูก็ใช้ทัดที่ใบหูของลาวัลย์ด้วยมือของเขาเองอย่างบรรจงและอีก สามสี่ ดอก ก็ชูให้กับหญิงสาว นี่จ้าลาวัลย์ ดอกกุหลาบที่เหลือเนี่ย ฉันให้ลาวัลย์ ลาวัลย์เผยยิ้มนิดๆที่มุมปาก เบือนหน้าอันเอิบอิ่มด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ รับช่อกุหลาบหลากสีมาสูดดมอย่างสุขใจ วันนี้ลาวัลย์ของฉันสวยเหลือเกิน เจดพูดน้ำเสียงอ่อนโยนแสนหวาน แววตาหวานซึ้ง จ้องมองใบหน้างามของลาวัลย์อย่างไม่กระพริบตา คุณเจดเนี่ยปากหวานอย่างนี้ทุกทีเลยนะคะ ลาวัลย์ว่ากิริยาเอียงอายแล้วหวนคำนึงไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา หล่อนยังจดจำอย่างติดตาติดใจ ภาพของตัวหล่อนเองในชุดสีขาวบริสุทธิ์ หล่อนสอดมือคล้องไว้กับแขนของเขา เจ้าบ่าวที่แสนจะดีเลิศสำหรับหล่อน มันช่างเป็นความสุขอันแสนหวานเสียจริง เมื่อได้ยืนเคียงคู่กับชายหนุ่มที่เพียบพร้อมทุกสิ่ง ทั้งฐานะและการศึกษา อีกทั้งยังความหล่อบนใบหน้าของเขา แสงแห่งความสุขฉายทั้งในสีหน้าและแววตาของหล่อน เจดยืนนิ่ง จ้องมองลาวัลย์ที่กำลังตกอยู่ในอาการฝันหวาน ลาวัลย์เป็นอะไรไปอ่ะ ฉันเห็นลาวัลย์ยืนยิ้มหวานใจลอยอยู่ตั้งนานแล้วนะ เพราะเสียงทักของเจด ลาวัลย์ที่กำลังตกอยู่ในภวังค์ถึงกับสะดุ้ง และได้สติกลับคืนมาในทันที หล่อนยิ้มจางๆให้แก่เขาด้วยเขินอาย เปล่านี่คะ ลาวัลย์เปล่าเป็นอะไรสักหน่อย หล่อนพูดโกหกไปโดยที่ไม่กล้าสบตากับเขา เจดเหลือบตามองหล่อนแล้วซ่อนยิ้มไว้ในสีหน้า คุณเจดขามองหน้าลาวัลย์แล้วยิ้มยิ้มอย่างเงี้ย หมายความว่าอะไรเหรอคะ ก็หมายความว่าฉันรู้ทันลาวัลย์ไง เงียบๆทำตาลอยๆหวานๆอย่างเงี้ย เจดแกล้งพูดดักคอ ลาวัลย์ยิ่งหน้าแดงก่ำด้วยความขวยอาย <laughs> คือว่าลาวัลย์นึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะ เจดชายหางตามองภรรยาสาวสวยอย่างแสนรักของเขา และเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ด้วยแววตาท้าทาย ทำไมเหรอ เมื่อคืนนี้ทำไมเหรอ ก็ลาวัลย์มีความสุขมากที่สุดในชีวิตของลาวัลย์สิคะ มีความสุขแต่ลาวัลย์คนเดียวที่ไหนกันล่ะ ฉันเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน เจดว่าพลางก็หัวเราะเสียงใสอย่างมีความสุข ก้าวเข้าไปประชิดร่างบางของหญิงสาว และประคองกอดร่างบางนั้น ไว้แนบอิงกับอกของเขาอย่างแสนรัก สายมากแล้วล่ะ ฉันคิดว่าเราไปทานอาหารเช้าด้วยกันเถอะนะ ป่านนี้พวกแม่ครัวคงเตรียมสำรับไว้รอเรากันละ พวกแม่ครัวก็หมายถึงแม่รื่น วิไล ทุกๆคนที่เคยเหยียดหยามหล่อนไว้ ทุกๆคนนับแต่นี้เป็นต้นไป หล่อนก็จะขอเหยียดหยามทุกๆคนคืนบ้าง ค่ะ ลาวัลย์ตอบเสียงหวานซึ้ง ดวงตาดำมัน ในอ้อมกอดของหล่อน มีดอกกุหลาบติดมาด้วย หล่อนเดินเคียงคู่กับเขาด้วยความรู้สึกซาบซึ้งกับความรู้สึกที่ว่าร่างสูงสง่าใบหน้าที่หล่อคมผู้นี้จะต้องเป็นของของหล่อนตลอดไปแต่เพียงผู้เดียว สองร่างยังคงเดินโอบกอดประคองกันมาสู่ตึกใหญ่ในบรรยากาศของแสงแดดอุ่นในยามเช้าแห่งต้นฤดูหนาว ยมทูตท่าจะเพี้ยน ตอนที่เจ็ดเสียงตัดหญ้าด้วยกรรไกรตัดหญ้ายังคงดังฉับๆเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าฐานะของตาสุกได้เปลี่ยนไปแล้วนับแต่ที่ลาวัลย์ก้าวขึ้นมาเป็นคุณผู้หญิงของบ้านแต่ตาสุกก็ยังคงเป็นตาสุกคนสวนเหมือนเคยทั้งที่เจดเองก็ขอร้องให้เลิกทำงานสวนได้แล้วแต่เพราะเป็นคนที่เจียมตัวไม่ลืมว่าตนเองเคยเป็นคนสวนมาก่อนตาสุกจึงยังคงทำหน้าที่เป็นคนสวนให้แก่บ้านเจดอยู่เช่นนั้นและในเย็นของวันนี้อากาศก็ยังคงเหมือนกับทุกๆวันที่ผ่านมา ร่างชายชราผอมแห้งผิวสีดำก็ยังคงทำหน้าที่ของแกดุจเดิมกำลังก้มหน้าก้มตาตัดหญ้าอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน จอมผู้ที่พ่อแม่ซึ่งเคยทำงานเป็นคนรับใช้บ้านเจดนับแต่ที่พ่อแม่ของเจดยังมีชีวิตอยู่และพ่อแม่ของจอมก็ได้ลาจากโลกไปนานแล้วนับหลายสิบปี เช่นกัน ได้ตั้งอกตั้งใจจะตั้งชื่อให้มีจอจานนำหน้าเหมือนกับเจดผู้ที่เป็นเจ้านายและเป็นผู้ที่มีหน้าที่เฝ้าประตูรั้วบ้านยืนแอบมองดูชายชราด้วยแววตาประหลาดกึ่งขบขันกึ่งสมเพชกึ่งสงสารก่อนจะทิ้งหน้าที่ที่ต้องเฝ้าประตูรั้วและคอยเปิดปิดประตูรั้วเมื่อมีรถเจ้านายหรือผู้ใดเข้าออกตัดสินใจก้าวเข้าไปทักทายตาสุกเป็นถึงพ่อตาของเจ้าของบ้านทำไมต้องลดตัวลงมาทำสวนซะเองล่ะตาสุกเงยหน้าเหี่ยวๆของแกขึ้นมองหน้าแหลมๆของจอมและถอนหายใจยาว เฮ้ยออกมาเป็นนัยะก่อนที่จะพูดขึ้นด้วยเสียงแหบแห้ง ถึงข้าจะเป็นพ่อตาคุณเจตแต่ข้าก็ยังเป็นข้าคือตาสุกคนทำสวนคนเดิมว่ะไอ้จอมว่าแต่เองเหอะไม่มีงานทำไงถึงได้เดินเตะอย่างนี้อ่ะจอมยิ้มเจื่อนๆก่อนตอบฉันก็มีหน้าที่เดิมๆของฉันแหละจ้าคือเฝ้าประตูรั้วหน้าบ้านแต่มันเบื่อๆก็เลยออกมาเดินเล่นน่ะที่จริงแล้วนะตาสุกหน้าที่เฝ้าประตูรั้วของฉันน่ะถ้าเป็นตอนกลางวันน่ะฉันก็ไม่กลัวหรอกแต่ตอนกลางคืนนี่สิมันหวาดหวาดผวาอยู่แต่เรื่องผีๆสางๆอะจ้ะทำสวนเองก็บ่นว่าขี้เกียจครั้นหน้าที่เฝ้าประตูรั้วบ้านเองก็บ่นว่ากลัวผีสรุปแล้วนะไอ้จอมหน้าที่ของเองแต่ละหน้าที่เนี่ยก็เลยไม่มีหน้าที่ไหนที่พอจะพอดิบพอดีกับเองนะ ตาสุกว่าน้ำเสียงเสียดสีนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับจะเกลียดชิงชังใดๆกับจอมเพราะอย่างน้อยๆแล้วจอมก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่ตาสุกเคยเห็นมาแต่เล็กจนเติบใหญ่จนกระทั่งพ่อแม่ของจอมได้ลาจากโลกไปหมดแล้วทั้งสองคนถึงจอมจะขี้เกียจอยู่บ้างกลัวผีอย่างสุดๆแต่จอมก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้แก่ใครๆทั้งในบ้านหรือนอกบ้านไม่ว่าจะลักเล็กขโมยน้อยจอมก็ไม่เคยความดีของจอมที่มีอยู่อย่างเด่นชัดก็คือความซื่อสัตย์และรักเจ้านายทุกๆคนที่เป็นเจ้านายของจอมแต่ข้าก็ยอมรับเองนะไอ้จอมว่าเองอ่ะก็คือคนดีคนหนึ่ง เห็นจอมทำสีหน้าพิกลพิกลตาสุกจึงเอ่ยปลอบใจจอมขึ้นมาคราวนี้จอมยิ้มจนแก้มแทบปริ <laughs> ฉันเป็นคนดีจริงๆเหรอตาสุกก็เออสิวะอย่างน้อยๆแล้วเองมันก็ไม่มีนิสัยขี้ลักขี้ขโมยหรอวะไม่เคยหยิบฉวยข้าวของในบ้านสักชิ้นโถตาสุกแค่คุณท่านทั้งสองปราณีฉันเลี้ยงดูฉันมาแต่เล็กเติบใหญ่จนทุกวันเนี้ยฉันก็พอใจแล้วซ้ำทุกวันนี้คุณเจตลูกชายคนเดียวของคุณท่านทั้งสองยังเลี้ยงดูฉันอีกเพียงเท่านี้บุญคุณของท่านท่านทั้งหลายก็ท่วมหัวคนอย่างไอ้จอมแล้วละจ้ะตาสุก จอมพูดไปตามความเป็นจริงเพราะคุณท่านทั้งสองมีแต่ความเมตตาให้กับจอมและความเมตตานั้นยังตกทอดมาถึงคุณเจตอีกด้วยบุญคุณในครั้งนี้จอมจะขอจดจำไปจนวันตายของจอมเลยทีเดียวความดีของเองมันก็มีตรงนี้อีกแล้ววะรู้จักบุญคุณคนตาสุกว่าพลางก็ทำท่าจะก้มหน้าก้มตาตัดหญ้าต่อเดี๋ยวสิตาสุกหยุดก่อนคุยกับฉันยังไม่ทันจะจบเรื่องเลยนะตาสุกหยุดกึกจ้องมองหน้าไอ้จอมอย่างเริ่มไม่พอใจและยิ่งจ้องมองนานมากยิ่งขึ้นจนในตาทั้งสองข้างเริ่มขุ่นข้องมากยิ่งขึ้นนึกเคืองอยู่ในใจไม่ทำงานแล้วยังจะมาชวนคุยให้เสียเวลางานซะอีกไอ้จอมอย่างเองนี่มันน่านักเชียวน่าจะแกล้งทำกรรไกรตัดหญ้ากระเด็นใส่หน้านักข้ายิ่งจะรีบๆทำงานอยู่ด้วยชวนคุยอยู่ได้โธ่ตาสุกอย่าเพิ่งฉุนฉันสิจ๊ะฉันขอถามอะไรอีกเพียงนิดเดียวเองอะจ้ะ เออเว้ย มีอะไรที่อยากจะถามข้าเองก็รีบๆถามมาข้ามันคนมีงานไม่ใช่คนว่างงานอย่างเองคุณลาวันกำลังจะมีคุณหนูตัวเล็กๆให้คุณเจตใช่ไหมตาสุกจอมพยายามกระซิบกระซาบอย่างแผ่วเบาเหมือนกลัวว่าจะมีคนอื่นมาร่วมรับฟังด้วยอีกคน ทั้งที่ข่าวนี้เขาก็รู้กันทั้งบ้านแล้วคงจะมีเพียงจอมกระมังเพราะมัวแต่อยู่ที่หน้าประตูรั้วบ้านเพียงแค่ได้ยินแว่วๆว่าลาวันตั้งท้องจอมจึงคิดไปว่าเป็นข่าวเด็ดสำหรับเขาแล้วอดจะหลงลืมว่าตนเด่นเสียไม่ได้ตามประสาคนหลงตัวเองตาสุกหัวเราะก้องมองหน้าจอมเหมือนดูตลกตามคาเฟ่ <laughs> ไอ้จอมเอ้ยเขารู้กันมาตั้งนานแล้วละมึงจอมทำตาประหลับประเหลือกก่อนเอ่ยเสียงอ่อยๆว่ารู้แล้วเหรอแหมฉันก็คิดว่าฉันรู้คนเดียวซะอีกคิดว่าจะได้หน้ากับตาสุกกลายเป็นว่าต้องมาเสียหน้าไปซะงั้นเอาละไอ้จอมจบเรื่องของเองแล้วใช่ไหมทีนี้ข้าก็ขอเชิญเองกลับไปทำหน้าที่ของเองได้แล้วไปสิวะ ทำมายืนจ้องมองหน้าข้าเป็นหมาขอไก่ย่างกินอยู่นั่นแหละจ้าฉันก็กำลังจะไปเดี๋ยวนี้แล้วล่ะจ้ะคุณตาในอนาคตพูดจบจอมก็พาร่างที่ผอมแห้งแรงน้อยของเขาเองนั้นเดินดุ่มๆกลับไปยังป้อมยามหลังเล็กๆที่เจตสร้างไว้สำหรับจอมที่หน้าบ้านนั่นเองจอมกลับไปแล้วตาสุกจึงก้มหน้าก้มตาจะตัดหญ้าของแกต่อแต่ตาสุกก็ก้มหน้าก้มตาตัดหญ้าได้เพียงครู่เดียวเพราะเสียงรถยนต์ที่กำลังแล่นเข้ามาภายในบ้านทำให้ตาสุกต้องเงยหน้าขึ้นจากกรรไกรตัดหญ้าอีกครั้งภาพที่ตาสุกได้เห็นก็คือภาพลาวัลย์ที่กำลังนั่งเชิดหน้าชูคอมากับเจตและเจตก็ จอดรถตรงหน้าตาสุขเขาค่อยๆเลื่อนกระจกรถลงอย่างช้าๆเจดโผล่หน้าอันหล่อคมแล้วส่งยิ้มให้กับผู้เป็นพ่อตาของเขาก่อนจะทักทายด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนท่าทางแสนสุภาพตามปกติวิสัยของเขาอ้าวตาสุขยังตัดหญ้าอยู่อีกเหรอฉันบอกตั้งหลายครั้งแล้วไงว่าห้ามมาตัดหญ้าเพราะมันเป็นหน้าที่ของไอ้จอมมันตาสุขทิ้งกรรไกรตัดหญ้าไว้ตรงที่แกนั่งตัดหญ้าอยู่นั้นแล้วลุกก้าวเดินเข้าไปหาเจดยังรถ ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วตาสุขพูดเสียงแหบแห้งทว่าท่าทางเจียมตนไม่ไหวเลยตาสุขนี่พูดอะไรไม่ฟังกันบ้างเลยกลับไปนอนพักผ่อนที่เรือนเล็กเถอะนะเก็บเรี่ยวแรงไว้เลี้ยงหลานดีกว่าเสียงที่พูดของเจดนั้นบ่งบอกถึงความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งขึ้นมาในทันทีแต่ก็ยังแฝงไปด้วยความเมตตาไว้กับดวงตาคู่คมนั้นให้ขึ้นไปอยู่บนตึกใหญ่แต่สุขก็ไม่ยอมขึ้นไปอยู่ อ้างเคยชินกับเรือนเล็กไม่ให้ทำงานทุกอย่างภายในบ้านแต่สุขก็มักแอบทำอยู่เป็นประจำเมื่อเจดเผลอ แต่ผมมันอยู่เฉยๆไม่ได้จริงๆนี่ครับคุณเจดตาสุขยังคงเถียงต่ออีกจนลาวัลย์ที่นั่งเคียงข้างกับเจดนึกหมั่นไส้อุ๊ยหมั่นไส้เสียจริงๆพ่อนี่คุณเจดเขาให้นั่งนั่งนอนๆอยู่กับบ้านอย่างสุขสบายไม่ชอบชอบทำงานหนักๆนักเชียวลาวัลย์ว่าในตานั้นยังแถมค้อนให้กับผู้ที่เป็นพ่อก่อนจะหันมาทำในตาหวานเชื่อมให้กับสามีเรากลับขึ้นตึกใหญ่กันเถอะค่ะคุณเจดลาวัลย์เองก็เบื่อเหมือนกันแหละค่ะกับคนที่พูดยากอย่างพ่อเมื่ออยากจะทำงานหนักเหมือนกับวัวกับควายก็ตามใจแกเหอะค่ะเจดสะอึกถึงกับอึ้งในถ้อยคำอันฟังแล้วคล้ายกับลาวัลย์ย้ำเหยียดผู้ที่เป็นพ่อของหล่อนเองเผลอจ้องมองใบหน้างดงามของภรรยาแสนรักที่ชม้อยชม้ายอยู่เคียงข้างกับเขาอย่างเจตนาเหลือเกิน ใจเต้นแรงกับถ้อยคำหนักๆและไม่ถนอมหัวใจของผู้เป็นพ่อแม้สักนิดเดียว ยิ่งแลเห็นใบหน้าตาสุขซึ่งอยู่ไม่ห่างนั้นยิ่งกลับเพิ่มความเวทนาให้กับแกยิ่งขึ้นจนต้องลอบหายใจเข้าออกมาเป็นระยะ <sighs> คุณเจตขาพาลาวันขึ้นตึกเถิดนะคะหล่อนว่าเสียงอ่อนหวานในตามีแววปรารถนาอย่างแรงกล้าพร้อมกับพยายามเบียดกายเข้าสู่อ้อมอกของเจตต่อหน้าต่อตาตาสุขจนตาสุขต้องรู้สึกอับอายแทนลูกสาวและเดินหนีไปอย่างดื้อๆลาวันใช้แขนทั้งสองข้างของหล่อนยกขึ้นโอบกอดที่ต้นคอของเจตและใช้ฝ่ามือที่มีปลายเล็บทาสีแดงจนแสบตาลูบไล้ที่ต้นคอของเขาอย่างแผ่วเบาแก้มของหล่อนก็ยังอิงแอบอยู่กับใบหน้าของเจตเสียงพูดของหล่อนเลื่อนลอยเหมือนตกอยู่ในความฝันอันแสนหวานคุณเจตขาไม่ได้ยินที่ลาวันพูดหรอคะเรารีบๆกลับขึ้นไปบนตึกกันเถอะค่ะลูกในท้องของลาวันเองก็ร้องแต่อยากจะขึ้นตึกแล้วอะค่ะหล่อนฉลาดพอที่จะอ้างไปถึงลูกในท้องและก็ได้ผลเกินคาดหมายเจดรีบเข้าเกียร์และพารถเก๋งคันโก้ของเขากลับมายังตึกโดยเร็วเพราะอีกไม่นานแล้วที่เขาจะได้เป็นพ่อคนเสียทีประการแรกที่เขาควรจะกระทำนั่นก็คือเอาใจภรรยาสุดที่รักให้มากๆยิ่งช่วงที่ตั้งท้องใหม่ๆอีกด้วยเขาว่าคนท้องเอาใจยากยิ่งนักเพราะเขาคือสามีของหล่อนเขาจึงต้องทำหน้าที่สามีให้ดีที่สุดสำหรับภรรยาในยามตั้งท้อง ไม่ว่าหล่อนนั้นปรารถนาต่อสิ่งใดแล้ว เขาต้องหามาประเคนให้แก่หล่อนให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือหล่อนปรารถนาที่จะไปเที่ยวสถานที่ใดๆ ไม่ว่าไกลหรือใกล้ เจตก็ต้องตามใจลาวัลย์ไปเสียทุกครั้ง แม้ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่บริษัทเมื่อมีโทรศัพท์จากลาวัลย์เข้ามา และบอกจุดประสงค์ของหล่อนว่าต้องการไปกินกุ้งที่บางปู เขายังยอมทิ้งงานที่บริษัทและรีบร้อนขับรถตะบึงตะบอนจากบริษัทกลับมายังบ้านและรับตัวหล่อนขึ้นรถมากับเขา รีบมุ่งหน้าขับรถมายังบางปูในทันใด